สวัสดีค่ะ เรามาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ น้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณ เด็กน้อยเพียงวัยสามขวบ ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพัก อย่างปริศนา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะมาพบร่างน้อง อยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ สอง กิโลเมตร ล่าสุด ลุงพลรอดแล้วหรือไม่ ศาลเลื่อน ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา พร้อมกับนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ซึ่งเป็นลุงและป้าของน้องชมพู่ พร้อมด้วยทนายความ นายสุรชัยชินชัย หัวหน้าทีมทนายความ และคณะทนายความ จากสำนักกฎหมายธรรมรังสี ได้แถลงข่าว ภายหลังจากศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้เลื่อนอ่านคำพิพากษา ในคดีน้องชมพู่ เดิมวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา ภายในห้องแถลงข่าว ก็มีบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของลุงพล มาร่วมฟังคำแถลงข่าว พร้อมกับนำช่อดอกไม้ มาช่วยกันตกแต่งบริเวณโพเดียม ที่ใช้สำหรับแถลงข่าว และนำช่อดอกไม้ มามอบให้กับทีมทนายความ และลุงพลป้าแตน พร้อมกับให้กำลังใจด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับอีกจำนวนหนึ่ง ที่มาพร้อมกับพวงมาลัยเงิน ที่ร้อยด้วยแบงค์ร้อย มามอบให้กับลุงพลป้าแตน และมีช่อดอกไม้แบงค์พัน มอบให้กับลุงเป็นพิเศษในงานนี้ด้วย รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท นายสุรชัยได้กล่าวว่า คดีลุงพลมีข้อหาฆ่าคนตาย ซึ่งมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ตามระเบียบตุลาการ ศาลยุติธรรม ต้องส่งสำนวนร่างคำพิพากษา ไปยังสำนักงานอธิการบดี อัยการภาคสี่ ตรวจสำนวนก่อน โดยการเลื่อนนี้ไม่ได้กระทบต่อการสู้คดีของจำเลย เพราะว่าเราบริสุทธิ์ไม่ได้ทำผิด ทั้งเรื่องข้อกฎหมาย แต่การได้มาซึ่งพยานหลักฐานในสำนวน การตรวจค้นวัตถุพยาน มองว่าไม่ได้ทำอย่างตรงไปตรงมา มีข้อพิรุธกังขา ไม่สุจริต พอจะรับฟังเป็นพยานหลักฐาน อย่างเช่น การพบเส้นขนบนรถยนต์ที่ลุงพลใช้ประจำ เปรียบเทียบกับที่เกิดเหตุ จุดพบร่างและพบกางเกง เห็นว่าการตรวจค้นไม่มีหมายค้นจากศาล การตรวจพบวัตถุพยานไม่ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้าน จำเลยและสื่อว่าพบอะไร เช่น พบเส้นผม เส้นขน และมีด ยืนยันที่ผ่านมา พยายามค้นความจริงว่า ลุงพลกับป้าแตนได้หลอกทนายความ หรือปกปิดข้อเท็จจริงบางส่วนหรือไม่ ซึ่งก็ขอให้ลุงพลไปพบนักจิตวิทยาคลินิก และเครื่องจับเท็จ ซึ่งลุงพลก็สมัครใจเข้าเครื่องจับเท็จ ผลพบปกติ ไม่มีจิตฟั่นเฟือน ไม่วิกลจริตเลย สำหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุ ก็ไม่พบว่า ลุงพลป้าแตนได้ประโยชน์โดยตรงใดๆ จากการตายของน้องชมพู่ ทั้งกรมธรรม์ประกันภัย ประกันชีวิต รวมถึงไม่พบว่ามีความอาฆาตแค้นกัน โดยเฉพาะป้าแตน ซึ่งเป็นพี่สาวตามสายเลือดของแม่น้องชมพู่ และในวันเกิดเหตุก็ยังไปวัด จี พี เอส ที่สวนที่มีที่ดินติดกันอยู่เลย และทางกามารมณ์ลุงพลก็ไม่มีจิตดังกล่าวกับน้อง ก็เลยเอาทั้งหมดมาต่อสู้ข้อกล่าวหา จากการตรวจร่างกายของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และโรงพยาบาลตำรวจ ก็ไม่พบการต่อสู้ทำร้าย ไม่พบสิ่งใดที่เป็นพิษในกระเพาะอาหาร อวัยวะเพศ ไม่ฉีกขาด และไม่พบ ดี เอ็น เอ ลุงพล ในร่างและในเสื้อผ้าที่น้องใส่ด้วย คณะทนายความเข้าใจการสูญเสียเด็กอายุเพียงสามขวบเศษ แต่การสูญเสียครั้งนี้ ลุงพลป้าแตนไม่ได้เกี่ยวข้องรู้เห็น แต่อย่างไรก็ตาม แม้คำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไร ฝ่ายจำเลยยินดีน้อมรับ ทนายความกล่าว นอกจากนี้ ทนายความนายสุรชัยยังกล่าวต่ออีกว่า สำหรับการตั้งข้อสังเกตว่า น้องชมพู่อาจจะเดินตามสุนัข ทีมทนายได้เชิญครูฝึกสุนัขมาสอบถาม ก็พบว่า หากชมพู่เป็นคนให้อาหาร แต่สุนัขไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของ ใครให้อาหารก็ผูกพันกับคนนั้น ส่วนน้องเดินขึ้นภูไปได้ เพราะอาจจะเอาพลังงานจากไขมันและตับในภาวะที่ต้องเอาชีวิตรอด ซึ่งหลักวิชาการเกิดขึ้นได้ และร่างกายเด็กสามขวบมีความยืดหยุ่น เชื่อว่าไปได้ ส่วนน้องถอดกางเกงได้หรือไม่นั้น ใช้การเบิกความ นักพฤติกรรมศาสตร์ ก็ได้ให้ข้อมูลว่า แม้ไม่เคยเห็นน้องถอดเสื้อผ้า แต่ลับหลังอาจจะทำได้ โดยเฉพาะกางเกงขาสั้น ก็จะยิ่งถอดง่าย และที่ศพมีรอยขีดข่วน ลักษณะเป็นบาดแผล กระทบกับของมีคม ไม่ได้ถูกกระทำ ซึ่งทนายความกล่าวต่อไปว่า ซึ่งในป่านั้นช่วงเดือนพฤษภาคม จะมีต้นเพกที่มีความแหลมคม ระหว่างน้องผจญเอาชีวิตรอด อาจไปกระทบ จนเกิดแผลตามร่างกาย หากลุงพล อุ้มน้องขึ้นไปในระยะหนึ่ง โดยวิสัยของน้องก็จะต้องร้องไห้ หรือก็จะไม่ไปต่อ ถ้าเป็นแบบนั้น ลุงพลต้องทำร้ายร่างกายให้ขัดขืน และนอกจากนี้ก็ไม่พบหนามต้นเพกที่ขีดข่วนตามร่างกายลุงพลด้วย สำหรับเส้นผมที่ขาดอาจจะเกิดจากถูกสัตว์ป่ากัดแทะ เช่นหนูแมลงสาบ ซึ่งฝ่ายกล่าวหายืนยันว่าขาด เพราะมีของมีคมด้านเดียว ฟันสับไป ตนก็พยายามให้เห็นว่า การตัดด้วยของคมด้านเดียว แตกต่างจากการใช้กรรไกรตัดหรือไม่ นอกจากนี้ก็มีการใช้แสงซินโครตรอน ดูเส้นผมที่พบในรถลุงพล และที่พบข้างศพว่าเป็นชุดเดียวกัน และคนคนเดียวตัด นายสุรชัยกล่าวว่า เราหักล้างว่า เส้นผมเป็นชีววิทยา ต่างจากโลหะทั่วไป ไม่รู้ว่าเก็บไว้นานแค่ไหน ก่อนเอาไปให้แสงซินโครตรอนส่อง ผลจะเสถียรแค่ไหน และมีดพกสั้นที่เอาไปตรวจว่าเป็นอาวุธในการตัด ก็ไม่พบดีเอ็นเอลุงพล และยิ่งบอกว่าตัดผมไปเพื่อไปทำพิธีสะกดวิญญาณ ยิ่งไม่เป็นวิทยาศาสตร์ และหลังเกิดเหตุนั้น ลุงพลก็ไม่ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณใคร สำหรับเส้นผมที่พบในรถนั้น ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า เป็นผมของน้องชมพู่ เพราะไม่มีรากผม ตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้ ตรวจได้แค่ไมโทคอนเดรีย ว่ามาจากสายเลือดฝั่งแม่เดียวกัน โดยเส้นผมพบในรถเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในรถนั้นเป็นรถที่ลุงพลใช้ประจำ ไม่เคยล้าง เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่ขึ้นรถคันนี้หลายครั้ง เพราะลุงพลป้าแตนพาไปเที่ยว สำหรับประเด็นที่ฝ่าเท้าน้องนั้นไม่บวมไม่พอง ถ้าเดินขึ้นเขานั้น ทนายสงกรากล่าวว่า ชมพู่สวมรองเท้าสีฟ้าขาว ปลายเท้าด้านหน้า ยื่นเลยรองเท้า พบรองเท้าน้องบนภู จึงเชื่อได้ว่า น้องสวมรองเท้าขึ้นไปเอง เพราะปลายเท้ามีรอยช้ำมากกว่าส่วนอื่นๆของเท้า ส่วนการตกของเลือดที่อยู่บริเวณแผ่นหลังของน้องชมพู่นั้น เป็นไปตามธรรมชาติ เชื่อได้ว่าน้องเสียชีวิตในท่านั้น ไม่ได้เป็นการเสียชีวิตจากที่อื่น แล้วนำมาอำพราง สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ